เอาดีนะเอาให้ดีนะ เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว โอ้โหเหยียบสวยๆนะครับ เจอลูกเหยียบสวยๆนะครับ ผ่านมาตั้งขึ้นนะครับ โอ้โห เท่าไหร่แล้ว ของหนึ่งอ่ะ3-2ครับ ขาประจำเจ้าเก่าครับ ตีกันได้ทั้งวันยันเย็นนะครับ มา แรงเขาดีครับแรงไม่หมด ปั่นมาครับมองได้ครับ แล้วก็แตกนะครับ ชัวร์ๆหน่อยชัวร์ๆหน่อย ปั่นไป ปั่นไปครับ เหยียบนี่ครับลูกกระทืบก็แน่นอนจริงๆครับลูกกระทืบเนี่ย ปั่นมาแตกเลยครับ โอ้โหนี่ลูกเสิร์ฟเขาแน่นอนจริงครับ ปั่นมาอีกครับแตกอีกครับแน่นอนไหมครับ โอ้โห จุดเด่นของเขาเลยครับฝั่งนั้นลูกเสิร์ฟ ปั่นมาอีกครับ ปั่นครับโอ้ออกครับทีนี้ <laughs> ปั่นขึ้นปั่นขึ้นปั่นขึ้นเลย ปั่นขึ้นไปปั่น ปั่นไปครับโอ้โหไม่แรงครับ เหยียบเนี่ยลูกกระทืบเขานี่แน่นอนครับสวัสดีหนึ่งท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาแวะเวียนนะครับ ปั่นมาอีกแล้ว บัส อยู่ครับไม่ตาย ตาย โอ้โห ตายไม่ได้เนาะโอ้โหดอก เดี๋ยวเลยครับ เสือปันเสือปัน โอ้โห สวัสดีครับพี่หนุ่มบอย มาพี่มาสนามที่เดิมครับ ตลาดภูครับ ดูปั่นๆสวยๆพม่านะปั่นไปโอ้โห แน่นอนนะ เหยียบกระทืบเนี่ยลูกเด่นของเขาเลยครับ โดดขึ้นแล้วก็เอาเท้ากระทืบลงนะครับ โดดขึ้นสูงแล้วก็กระทืบ ครับตั้งได้ครับ ยอดโอ้โห ไปครับ เรียบร้อยโอ้โหยังอยู่ครับ เฮ้ย <laughs> เห็นแล้วอยากเตะมาดิพี่บอยมา ทะเลาะกันแล้ว ได้ไม่ได้อาซาอาซาไปนะ ปั่นไปครับ กระทืบ หัว ทางได้ไหมทางได้ไหมทำอะไรมองกลับไป เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหเตะเหมือนโอ้โหนึกว่าหนังจีน ฮะเตะตะกร้อนึกว่าหนังจีน ปั่นมาครับอุ้ยเตะกัน <laughs> ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย เดี๋ยวก็เตะกันหรอก แก้เหรอแพ้แล้วเหรอ แพ้แล้วเหรอโอเค โอ้โหแก้มือครับ ฝั่งเบอร์7แพ้แล้วเมื่อกี้นี่เขาบอกว่าขอแก้มือนี่อ่ะ 1-0เกมหนึ่งครับผม ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับอาจจะมือสั่นหน่อยนะครับ โอ้ยแต่ก็หมดมุก3 ล้อ เอะหมดมุกเหรอ หมดมุกเหรอ ทำไมเอา3 ล้อหมดมุกแล้วเหรอ โอ้เขาบอกว่าเอาหน่อยดิ เดี๋ยวเจอลูกปั่นฝั่งนู้นเดี๋ยวเจอปั่นมาครับ โอ้โห ลงครับลง รับไม่ได้เลย ปั่นมาอีกครับ ออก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  ลูกนี้ออก ปั่นขึ้นหน่อย แปรไปครับ ทืบ รับไม่ได้แล้ว ถ้าใส่รองเท้านี่ไม่ข้ามนะครับ ถ้าใส่รองเท้ากระทืบนี่เขาไม่ข้ามนะครับเขา ไม่ใส่รองเท้า ปั่นมาอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกระทืบ ตั้งได้ครับ ยอด ยุ ทึบ ให้ละเอียดหน่อยให้ละเอียดหน่อยเสียไปเกมหนึ่งแล้ว เอาปั่นไปปั่นไป ปั่นไปโอ้โห ลูกเสิร์ฟฝั่งนี้จะเป็นรองฝั่งนู้น โอ้โห ใช่พี่บอยมาเลยเขารออยู่ เนี่ยสู้ได้ไหมลูกกระทืบเขาเนี่ยยิ่งกว่าหนังจีนอีก เนี่ยพี่บอย นอนจริงๆไหวเปล่า แต่ครับเนี่ยลูกเสิร์ฟเขาดีอะฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นได้ลูกเสิร์ฟอะฝั่งนู้นอะ ท่าก็ดีเนี่ยปั่นอีกแตกอีกแล้ว เห็นไหมครับรับไม่ได้เลย ดูเหมือนจะรับง่ายนะครับแต่ก็ไม่ง่ายครับลูกปั่นนะ รับได้ก็เป๋ครับ รับได้ก็นั่นโอ้โหไม่ไหวแล้วพี่แดงเสิร์ฟเองเลยเหรอโอ้โหลูกแรกดูครับผมเล่นว่าออกดูนะครับออกหรือเปล่าไม่รู้ครับไปแล้วครับโอ้โหไม่ออกครับ เสิร์ฟเองเหรอเรียบร้อยไหมอ่ะยังไงอ่ะ เจอลูกกระทืบเขาเข้าไปอ่ะ <laughs> ผ่านมาครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟเขาดีจริง สู้ลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับดูแล้วสู้ลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับ ลูกเสิร์ฟฝั่งนู้นดีดีดีมากเลยครับ ปั่นไหมครับแตกไหมครับ เป๋ครับเป๋ โอ้โห ขึ้นเตะไม่ครบ เอาไม่ครบรอบพี่บอยอันนี้เขาเล่นกระทืบเอา ดูครับลูกแรกไม่ออกครับลูกนี้จะออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ส่วนมากจะเสิร์ฟออกครับออกครับเนี่ยถ้าไม่รับออกนะครับ เข้ามาแล้วก็ขอนิ้วโป้หน่อยนะครับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ขอนิ้วโป้หน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจโอ้โหเสิร์ฟดี โอ้โหแก้ได้ลูกเสิร์ฟแล้วเอาครับพี่แดงมาเสิร์ฟเองแก้ได้แล้วครับหนึ่งลูกครับ หยอดไปครับ เดี๋ยวเจอลูกกระทืบเขา อ้าวโหตั้งหล้น ลายยังไม่เขาไม่ได้อยู่ใกล้เนตเลย ปั่นมาอีกครับเริ่มรับได้แล้วครับ อยู่ครับโอ้โหเหนียวมากครับ โอ้ยโอ้โห สู้หน่อยสู้หน่อย สู้เขาหน่อย ดูครับออกไม่ออกครับลูกนี้ออกไม่ออก หยอดไปครับโอ้โห เฮ้ย <laughs> โอ้ลูกปั่นมาอีกแล้ว แต่ครับ โอ้โหดีจริงๆนะลูกเสิร์ฟ อยู่ ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย ไอ้ยะ โอ้โห เอายังไม่ตายอีกเอายังไม่เสียนะครับ โอ้โห โดดเต็มรอบครับตรงนี้ เอาเถียงกันรอดไม่รอดครับเอาใครได้ครับฝั่งไหนได้ครับ โอ้โห เขาบอกว่ารอดเอาไม่รอดครับ กระแทกแรงๆไปกระแทกแรงๆไป แรงๆไปเลย ตึงออกครับนี่ครับนี่คือสไตล์เขาเย็ดเป็ดนะดิ <laughs> เดี๋ยวว่าเค้กแล้ว เดี๋ยวก็ปั่นนะครับเอารับได้ไหมสนครับ เย็บโอ้โห เอาดิใครผิดอ่ะ โอ้โหฝั่งนี้ได้ฝั่งนู้นเสียเอาไหมเอาไหมออกไปหนึ่งลูกแล้ว แทกเลยครับออกไหมโอ้โห นี่ถ้าเขาไม่รับออกแล้วเมื่อกี้นี่ ถ้าเขาไม่รับออกนะ เนี่ยออกนะเนี่ย นี่ไม่ไงล่ะลูกกระทืบเขาอ่ะ แน่นอนจริงๆครับ ดูลูกปั่นมาปั่นมาครับ โอ้โหเริ่มรับได้แล้ว ทีบขึ้นครับโอ้โห เห็นไหมออกอีกแล้วเย็ดเป๊ะ เดี๋ยวปั่นขึ้นครับ ตายแบบนี้ตาย เสิร์ฟดีจริงๆครับปั่นเข้ามาครับ ปั่นมาอีก ฝั่งนี้จะเสิร์ฟดีตลอดนะฝั่งนั้น โอ้สามล้อ แต่ก็กลัวแพ้เหรอ ฮะ ไม่ถนัดฝั่งนี้ ออกสองลูกแล้วนะนี่ลูกออกแล้ว แทกไปอีกครับไม่ออกครับลูกนี้ นี่ ลูกกระแทกสวยๆ โอ้แน่นอนจริงๆอะ ดูเอาเล่นของแล้วทีนี้ เล่นของแล้วทีนี้ ปั่นมาครับ โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า เขาบอกว่าไง แล้วละ ว่าเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ฝั่งนู้นบอกไม่ได้สามล้อไม่ได้น่าเกลียดเขาบอก น่าเกลียดน่าเกลียด ก็เล่นสามคนไม่ได้เล่นคนเดียว300อีกแล้ว <laughs> แต่ อ่า ปั่นไม่เยอะแตก รับลูกเสิร์ฟไม่ได้อะลูกเสิร์ฟฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นลูกเสิร์ฟดีกว่าเยอะครับ ปั่นมาอีกเรียบร้อย โอ้โหลูกเสิร์ฟ ฮะรับลูกเสิร์ฟไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห เสิร์ฟแปรเสิร์ฟแปรกลัวแล้ว <laughs> เริ่มกลัวแล้ว โอ้โหถึงกับเรียกร้องเลยเหรอฮะ ถึงกับเลยเรียกร้องให้เขาเสิร์ฟแปรเลยเหรอ <laughs> ขู่ไว้เขาบอกขู่ไว้ นี่ไงเจอลูกกระทืบเข้าไปโอ้โห โอ้โหแดงตลาดภูครับไม่ไหวแล้วครับ บอกว่ารับลูกเสิร์ฟไม่ได้ขอให้เขาเสิร์ฟแป๊บต้องเตะออกอีกครับโอ้โหไปกันใหญ่แล้วทีนี้ ไม่รอดละเกมนี้ดูแล้ว ถึงกับร้องขอชีวิตเลยครับเสิร์ฟแปรครับเสิร์ฟแปรเขาไม่ไปเสิร์ฟเขาปั่นมาอีกครับรับไม่ได้ครับ รับได้ก็ทำไม่ได้ครับโอ้โห แน่นอนจริงอะลูกเสิร์ฟ แพ้ลูกเสิร์ฟปั่นมาอีกแล้ว แตกเนี่ยโอ้โห ตายแบบนี้ลูกเดียวครับ เกมอีกแล้วครับลูกเกมครับปั่นมาแล้วปั่นมาอีกเรียบร้อย ยังอยู่ เรียบร้อยครับแพ้ไปอีกโอ้โห จบไปแล้วโอ้โห เจอลูกปั่นเข้าไปเดี๋ยวไปถามเขาดู โอ้โห ฮะ 2-1 3-1 อะไรเนี่ย ฝั่งนู้นอีกสนามหนึ่งเขาบอกขอให้ 3-1 ครับ หมดแล้วครับนักกีฬา พี่ ตั้งกระทืบสวยๆหน่อย กระทืบสวยๆนะ ดูครับเดี๋ยวให้เขาทำให้ดูนะครับเขาทำยังไง เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดูครับ ดูให้เขาทำให้ดูครับกระทืบกระทืบเลยนะ กระทืบสวยๆเลย นี่ครับเขาทำมีโอ้โห ทำดีมากเลย กระทืบมากระทืบมา ตึ๊บโอ้โหรับไม่ได้ ดูครับดู ใช่พี่บอยเขาถ้าใส่รองเท้าเขาทำไม่ข้าม ต้องไม่อยู่รองเท้า ต้องไม่ใส่ ดูครับหมดสภาพแล้ว
โอ้ย
หมดสภาพ พอแพ้ก็บอกว่าหิวข้าวครับเนี่ย พอ
แพ้ยาว3-2นี่เขาฆ่าตายนี่มันฆ่าไม่ได้เลย
<laughs> โอ้ยเมื่อกี้รับลูกเสิร์ฟเขาไม่ได้ดูอยู่
ฮะ
รับลูกเสิร์ฟเขาไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้
ก็รับก็แตกตลอด เมื่อกี้นี่
มันมาเจอกันตอนที่เหนื่อยมันก็นี่น่ะเด็ก
ไหนเรื่องหิวข้าว
ก็เตะได้มันไม่หิวข้าวกินแล้ว
นะ นี่ เห็นไหม โน่น
รู้สึกมันไม่มีอะไร
ที่นายก็ต่อเขาต่อ3-1
ฮะ
3-1
แต่จริงแต่จังเขาก็ไม่เตะหรอก
ฮะ
ถ้าแต่จริงๆจังเขาก็ไม่เตะ
นี่ไงนี่ พี่แล้วก็คนนี้ แล้วคนนั้น เอาไหม
เอา
ฮะ เขาเอา ไหมผมถามไหม
ไม่อยากเตะ
ตัวนี้นะคนนี้นะคนนั้น
ไม่อยากเตะถ้าเขาอยากถ้าเขาคุณอยากจะเตะเขาก็มาถามเรา
3-1อ่ะ ภาพ
ทำยังไงโดนมาพี่เก่งพี่อะ
ดูภาษาเขานะครับ
เออ ว่าอะ
เห็นรับลูกเสิร์ฟแตกตลอด
ฮะ
รับลูกเสิร์ฟไม่ได้
โอ้รับได้ทำไมจะไม่ได้ ฮะ เท่าไหร่ แค่บอกว่า แต่ก็เลยก็เลยเราก็แล้วกันเต็มที่งาม
3-1
โย่บอกเลยมั้งกู ไปป่ะ
เอาว่า3-1ไป ฮะ เอาไหม ไม่เอาอ่ะ
วันนี้ใจ
อะไรนะ เนี่ย เราไม่สู้อ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาเตะป่ะ โอ้มัน3-1เราก็เตะได้อยู่แล้วเราไม่ได้คิดเลยมากขนาดนั้นแต่ก็ ถ้าเปิดได้เขาก็คาดได้
ลองดูไหม ผมเข้าไปผมตาย
นะ
นี่มันเหนียวไหม ใช่ไหม
อ๋อเปิดได้ก็คาดได้
นั่นก็เหนียวเนี่ย
เนี่ย3-1
3-1อ่ะ
เนี่ย
ลองดู
มาเข้ามาละ
นี่เลยน้องใครก็ได้ ไปไปถามดูดิ
3-1
ไป เขาจะเอาอยู่พี่นาย
แต่ใช่ไหม3-1
นะลงไปเลยไปดิ
อ่ะ
เอา ดิลองดู
เร็วเร็วเร็ว
เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับ เจ้าใครอะเรียกเอา
โยอันนี้เอาไปก่อน
สี่คน
เอามาว่ามาไปกี่ว่าโอ้ให้เอาเลยนะ
เอาแล้วครับ3-1ครับ เอาแล้วครับทีนี้ ฝั่งนั้นต่อแล้ว ได้แล้วครับ3-1ครับ เอาแล้วทีนี้ครับ ดูครับ3-1ครับ ฝั่งนี้3คนนะครับ3คน3-1เอาแล้วครับ <laughs> 3-1ครับ นี่เจ้าสนามครับพี่นายของเรานะครับ ตลาดภูนะครับ ฝั่งนู้นพม่านะครับ เอานะครับสปอนเซอร์10 ขวดครับ เอาครับสปอนเซอร์10 ขวดครับ <laughs> เอาละ เรียบร้อยครับ ไม่ โอ้โห เจอกันครับ 3-1ครับ เติมมาครับพม่าครับโอ้โหหยอดครับหยอดครับ แกก็เล่นแกล้งเล่นไปนะครับจริงๆนะ <laughs> อย่าหลอกดิ <laughs> แล้วครับ อะไรนะฮะ ทำของแกไปเรื่อยครับป๊อกแป๊กแป๊ก ดูครับ ดูครับ 3-1ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลงจบไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงใหม่นะครับ